เข้ามา เข้ามาอีก เข้ามาสมาอิวมางิ้วมางิ้วมาแงกมางอกมาแงกเออ เธอเข้ามาอ้อนเธอเข้ามาอุ้งเธอตำตกใจหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้านะ
พี พี เก้าเกมเว็บดีมีคุณภาพที่ พี พี เก้าเกมใจจริงใจชัวร์เป็นล้านที่ พี พี เก้าเกมระบบเรามาตรฐานที่ พี พี เก้าเกม พี พี เก้าเกม
เพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบน้องเนสสายปั่นสายจอหายใจอีกเช่นเคยนะ วันนี้เนสมาในเกม Wild Coaster นะคะหรือว่าเกมรถไฟเหาะของค่าย พี จี นั่นเองนะคะเอามาเดี๋ยวเรามาดูตารางจ่ายเกมนี้ก่อนเลยนะคะ ตารางจ่ายเกมนี้ สิบ จะเป็นตัวต่ำสุดนะคะ ไล่ขึ้นมา J Q K A นะคะ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ สูงสุดจะเป็นรูปไฟเหาะมีเด็ดอยู่ข้างในแบบนี้นะคะสำหรับ scatter จะเป็นแบบนี้สำหรับ Wild จะเป็นแบบนี้นะคะ การเล่นก็ประมาณนี้เลย scatter จะเข้า สี่ ตัวต่อ หนึ่ง ครั้งนะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ วันนี้เนสมีทุนมา ห้าร้อย บาทล้างหน้าเกมกันด้วย bet เจ็ดกันไป สิบหมุนกันก่อน ล้างหน้ากันช่ำๆ ล้างหน้ากันแบบช่ำๆ มา มา หมับเข้าไปดิ อ้าว ลูกพี่ ลูกพี่ ร้อยหกสิบสองจุดสี่ศูนย์จ้า เอาเลย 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 อยากทำอะไรก็ทำ ขอให้เป็นคนดีก็พอ โอ้โห โอ้โห อืม มับเข้าให้ แล้วยังไง ไหลต่อไปคูณสองสวย โอ้โห คูณสามเลย ได้เลย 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 เจองี้ฟินดิ สามร้อยห้าสิบห้าจุดสองห้าจ้ะ ต่อ ไป ตึง มาฮะ มาฮะ มาคูณสอง แล้วลงคูณสามไป โอ้โห หนุกหนานกันไป สองร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ ต่อ ต่อเลย ต่อเลย บวกไป อือหือ ตึง ตึง มา ยังไง โอ้โห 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 เจองี้โอ้โหเลย เบ็ดสิบ เบ็ดสิบไป สักสิบหมุนกัน ยังไง เบ็ดสิบ เบ็ดล้างหน้ามันมาดีอ่ะ กำไรเกินครึ่งอ่ะ เบ็ดนี้มันยังไงกันนะ ยังไงกันนะ มา โอ้โห แรงมาก แรงมากเจเจ โอ้โห โอ้โห ไม่เข้าสักล็อก เบสสามสิบไป เอาจริงละ เอาจริงแล้วหนา กลัวไหมหนา ตึง เข้ามาเลย แล้ว วาย นี้ยังไง ลงคูณสองไป วาย ยังอยู่ ไม่ได้คูณสามจ้ะ จบ เจ็ดร้อยสี่สิบสองจุดห้าศูนย์นะจ๊ะ อ่ะ เข้ามา เข้ามาอีก เข้ามาสมาอิวมางิ้วมางิ้วมาแงกมางอกมาแงกเออ เธอเข้ามาอ้อนเธอเข้ามาอุ้งเธอตำตกใจหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้านะจ๊ะร้องไม่เป็นหรอก ร้องไม่งั้นแหละ กลัวเหงา ตุย ตุย ตุยโอ้โห เกือบตุยแล้ว เออสวย ไหลไปพี่ ทำดีๆพี่เออ พี่ทำดีๆพี่ทำดีๆ เอออย่าให้ผมอายคนเขา อ่า เจ็ดร้อยสามสิบจุดห้าศูนย์จ้ะเออเลิศ ตึงอีกหนึ่งแมตช์ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> อ้าววันนี้ก็ประมาณนี้นะคะได้กำไรมาประมาณ สามพัน กว่าๆนะคะคลิปนี้มาเพื่อความบันเทิงไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใดฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย